เขาไม่ได้ใส่ชุดแกง
เออเขามีแก๊งไหมพี่ ก็ถามไม่ได้
ไม่มีแกงครับไม่มีครับนี่ครับไม่มีชุดแกงครับพี่
เกียรติ
ไม่มีเกาะด้วยครับพี่
ไหมพี่
นั่นน้องใส่ก่อนเลย
อ๋อ
ไม่มีเกาะครับนายกเช็คได้เลยครับ
แล้วเราตมเหรอ
ไม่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 ต้องพูดเราเน็ตปิงอ่ะหลอกมันมีเดี๋ยวเราโดนใบเหลืองปรับหนึ่งล้านแค่นั้นแหละ
ฮัลโหล
อืม
อันนี้เราดิดดิดใช่ไหมน้องชาย เองมางัดร้านนี้เหรอเองรู้เนี่ยว่าว่าร้านนี้แบบมันประชาชนงัดไม่ได้อ่ะ
อ้าวใช่เหรอครับ
อ้าว
โอ้
ทำไมอ่ะอ่ะแล้วทำไมเองถึงคิดว่าอันนี้งัดได้เองไปดูอันไหนมา
ไม่ปกติผมก็งัดร้านไอ้นี่ไงผมไม่มันงัดไม่ได้เหรอครับพี่
อย่าบอกว่าอันนี้คือแม่ครั้งแรกใช่ปะ
อ่ะผมผมไม่รู้ก็ปกติผมก็งัดร้านไอ้นั่น
ไม่ใช่พี่ถามว่าร้านเนี้ยเนี่ยร้านเนี้ยคือเองมางัดไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหม
ร้านนี้เหรอ
เออ
ร้านนี้ครั้งแรกครับผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เอาแล้ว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 เองก็รู้นี่ว่ามันผิดใช่ไหมรู้ปะ
ผมเห็นมันเป็นได้
รู้ไหมน้อง
เอาแบบตรงๆเลยนะครับตรงๆไม่รู้ครับ
เออ ไม่รู้แล้วเองจะออกออกไปทำไมให้ออกหนีไปทำไม เออ เองรู้ถ้าเองไม่รู้เองไม่ออกไปหรอกน้องแต่อันนี้มันคือร้านแก๊งไงร้านประชาชนมันมีอยู่แล้ว
โอโอเคครับ
เออก็เองเองเองหนีไงเองหนีไปไง เพราะเองรู้ไงว่ามันผิดไงเพราะเองเป็นประชาชนไง น่าจะน่าจะงัดหลายวันแล้วป่ะเพราะว่าเห็นโดนหลอยไปไปบ่อยแล้วอ่ะ
ไม่
เรื่องงัดร้านก็พี่เกตก็ส่งสภานะเดี๋ยวผม
เอาต่อ
นี่นะครับ
เรื่องใบเดี๋ยวผมประกาศอีกที
ได้ครับได้ได้
โอโอ
ได้
เอาตามกฎเลยครับตามกฎเลย
เคครับขอบคุณครับพี่เจนขอบคุณครับ
แล้วอันนี้คือมัน
ครับ
เล่นเล่นต่อได้ไหมพี่
ตะหรือว่าไงครับเพราะว่าของของจริงๆเขาโดนพวกผมจะจะฆ่าไง
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
อย่างน้อยผมก็ขอแบบ ที่เขางัดไปอ่ะเพราะมันก็คือผลประโยชน์ผมเหมือนกันอ่ะ
โอเคครับได้
พี่พี่ต้องลองไปคุยกับสภาดูอะเพราะผมปรับมาตาม
เลขอะไรครับ
ได้ได้
กฎเลย
เลขอะไร
ได้ครับนั่นเดี๋ยวอันนี้คือจัดการไปแล้วก็เดี๋ยวผมไปเคลียร์เคลียร์ต่ออันนี้เลยกันนะครับ
โอเค โอเคครับ
โอเคครับ
อุ้ยดาขีด้วยว่าแล้ว เอาไปสภาพี่
ไปโอเคฮะ
นี่ แกก็ดวงดีนะเนี่ย
มีอาวุธอะไรปะ
มีปากฉลามพี่เมื่อกี้แบบแบบเอาพี่ เอาไปละ
ฮะ
ก็ได้ จะได้ไหมเนี่ย นั่น
ฮัลโหล
ทำอะไรกันอ่ะพี่
พี่พี่ลองจกดูดิ
ไม่ไม่เป็นไรปากหลังก็ปากหลังไม่เป็นไร
เจอ น่าเจอ
ก็มีปากหลาม
เรือนว่ะ
สองครับพี่
ไม่แน่ใจ
อะไรนะครับ
ที่ไหนพี่
มีปากหลามแบบ
เนี่ยแหละมาอยู่เฉยมางัดร้านแก๊งเฉยเลยฮะ
ก็คืออะไรเรางัดร้านไอ้นี่ด้วยเหรอร้านที่ขึ้นเป็นวงวงเจ็ดแปดล้านสิบล้านอะ
ใช่ครับผมผมไม่ผมไม่คิดว่ามันไอ้นี่ไง
เห็นมันเห็นเขาบอกมันเปลี่ยนร้านนั้นเป็นไปไปเป็นแกงแล้วไอ้เป็นประชาชนงานแล้วเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ
ปกติผมผม
อันเนี้ยเนี่ยร้านเนี้ยร้านเนี้ยร้านแบบเนี้ยเองได้งัดปะเนี่ยเนี่ย
งัดครับพี่งัดงัด
มันคงเปลี่ยนแล้วปะเดี๋ยวลองถาม
ไม่ในแก๊งมันในเมืองเป็นของแก๊งเนี่ย ถามพี่ตา ครับ ครับ โทษครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ร้านเป็นวงขึ้นครับพี่ตอนนี้ผมไปอ่านอันนี้มา แต่ว่า
ไม่แล้วพี่ถามหน่อยทำไมเองดิสหนีทำไมอะน้องพี่อยากรู้
อ่านะครับพี่
เองดิสหนีทำไมอะ
ผมรู้ผมรู้ว่าร้านอันเนี้ยมันคือร้านใหญ่ใช่ไหมพี่ผมรู้ว่าร้านใหญ่มันคือร้านใหญ่ครับ
เสียงเราเบาอะน้อง
บอกว่าเขารู้รู้ว่ามันคือร้านแก๊งอะไรเมื่อกี้เขาพูดอะ
ก็คือรู้ว่ามันผิดถูกต้องไหมเองก็เลยแบบใจนี่ไป ใจแบบจะหลบหนีอะเนาะใช่ไหม
ครับพี่ครับครับ
จริงๆมันงัดได้แบบไม่นี่เนาะ เดี๋ยวลองดู
ตามกฎเลยพี่
สภาพ
น่าจะโดนปรับ
แต่จริงๆพี่ก็เองก็โดนไอ้นั่นไปแล้วว่าพี่ก็ไม่อยากอะไรมากมายหรอกเดี๋ยวลองคุยกับพี่ต้าอีกทีนะ
ในแก๊งตั้งนานแล้วมันเป็นใบนี้สมทบที่เป็นสมทบเลยอ่ะ ใช่
ของใคร
ของพวกศูนย์แปดนะครับ
อ่าเจเจกับสอนเราไปคุยตัวนู้น อันนี้ยังไงนี่
ครับพี่ต้า
โอเคครับมาคุยหน่อย
แป๊บนะแป๊บแป๊บนึงครับว่าไงครับน้อง
อ่า เชิญเชิญ
เอานี่หน่อยพี่เอานี่หน่อย ถ้าผมจะจ่ายเป็นแบบอันนี้ได้ไหมเพราะผมรู้ว่าถ้ามันโดนสภาปรับมันจะหนักอะพี่ จ่ายให้เป็นเข้าแก๊งพี่ของอะไรเงี้ย
คือเองมันประชาชนเองเองจะมีของอะไรขนาดนั้นเลยเหรอน้อง
มันมันผมมีไม่เยอะหรอกพี่
เออ
ถ้าตามตรง
อืมเข้าใจแต่
ถ้าถ้าถ้ามันโดนปรับมันจะคิดว่ามันจะหนัก
แต่ เข้าใจแต่พี่ยังไม่ไม่เอาอะไรแล้ว เออแล้วพี่ก็อาจจะแบบไม่แบบพี่ต้าเขาก็น่าจะไม่เอาหรอก ไม่โดนปรับอะไรหรอกน้องเชื่อพี่เด็ก เออไหนมามานี่เดี๋ยวมา
โอเคครับพี่โอเคโอเค
ฮัลโหลครับพี่ต้า ฮัลโหลครับ
ครับ
พี่อ่าคือน้องคนเนี้ยเขาเป็นประชาชนแต่เขาอ่ะไปงัดงานร้านแก๊ง คือเขาไปงัดร้านแก๊งใหญ่ แต่ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนก็คือมันมีเหตุการณ์ตรงนี้ตรงที่ว่าน้องผมอะยิงเขาไปพอยิงไปเสร็จเขาก็เลยดิสแบบดิสออกไปแต่ทางเนี้ยคือเขาเขาโดน โดนตามกฎประเทศไปแล้วแหละน่าจะโดนใบเหลืองโดนปรับไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ เออแค่นั้นเองอันนี้ผมก็เอามาลองเอามาให้พี่ไอ้นี่ดูแต่ถาม น่าจะไม่รู้จะโดนอะไรอีกไหม
อะไรในมุมนี้เขาโดนอะไรล่ะยกเบรกกิ้งเหรอหรือว่างัดร้านเหรอ
เขา น่าจะโดนไปแล้วครับแต่เขาแต่ผมได้ได้ของที่งานร้านคืนมาละลำพังตัวผมอะคือตอนเนี้ยไม่ได้ติดอะไรกับเขาแล้วก็คือแต่บอกเขาไปแล้วว่าร้านนั้นอะที่หลังอย่ามางัดน่าจะมีร้านประชาชนอีก
ใช่ครับใช่โดนโดนเบรกกิ้งโดนเบรกกิ้ง
แล้วทำไมไปงัดอ่ะ
ใช่นะครับอะไรนะครับ
ทำไมถึงไปงัดนะครับ
ร้านอันนั้นเหรอครับ
ตอนตอนที่ไปอ่ะตอนที่ไปอ่ะ
ผม ร้านใหญ่ตอนแรก ก็น่าจะด้วยความไม่คิดอะพี่ เอาตรง
ฮะ นึกคิดว่า
ไม่คิดปะความไม่คิดใช่ไหมที่ยังบอก
ๆก็ นั่นประมาณนั้นเลยพี่
ไม่รู้หรือไม่คิด
อันนี้ร้านอันรู้รู้ร้านใหญ่พี่รู้ร้านใหญ่
รู้ร้านใหญ่แต่แต่แล้วไปทะลึ่งไปงัดอ่ะ
ใช่
ต้องบอกก่อนนะตัวตัวผมไม่ได้โกรธไม่ได้เลยอยากรู้แนวคิดตอนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงกล้าไปอะไรเงี้ย เล่าให้ฟังได้ไหม
อ่า ก็พูดไม่ถูกกับพี่ตัวผมเองอะ
ก็คืออยากลองแหละมั้งอยากรู้ไหมว่ามันได้อะไรหรือแบบว่าช่วงหมอเข้าพอดีลองงัดแล้วออกไปมันอาจจะได้ได้ไว หรืออาจจะเป็นทำครั้ง
สภาครับซื้อเพนหน่อยครับ
ก่อนหน้านั้นทำแล้วแบบไม่เคยโดนจับได้ลองมาทำครั้ง
ห้าร้อยครับ
เคยทำมาแล้วหรือเปล่า
นี้คือโดนอะไรอย่างนี้
ร้านใหญ่อันนี้ไม่เคยครับพี่ร้านใหญ่ไม่เคย
แต่เคยงัดร้านแก๊งเหรอ
ใช่ผมผมไม่รู้ว่ามันร้านแกงมันคืออันไหนอันเป็นวงวงเหรอพี่แต่ว่าผมผมเคยงานร้านประชาชนไง แต่ผมถึงร้านประชาชนมันไม่มีวงอะไรพวกนี้ขึ้นนะพี่
แต่เขาบอกว่าเขาก็ไปงัดร้านแก๊งเล็กเหมือนกันนะพี่ตาอันนั้นคือประชาชนสามารถงัดได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้ดิน่าจะไม่ได้นะ
ไม่ไม่ได้
อืม
แต่รู้สึกมันไม่มันไม่ผิดกฎเมืองเป็นกฎสภานี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวขอเรียกเต็งก่อนเต็งไหนวะ
งั้นเรา งั้นเราตามกฎเลยก็ได้ครับพี่ไม่เป็นไร
เต็งเต็ง พี่อยากรู้ว่ามันมันเป็นกฎเมืองหรือเปล่าน่าจะไม่มีหรือไม่มี
น่าจะเป็นแค่สภาเฉยๆครับ
เต็ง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  โอ้โหตัวลำจัดเลยนายกกูโดดทิ้ง
เออ
มันมันผิดกฎมันมีกฎเมืองไหมไอ้งัดร้านประชาชนไปงัดร้านแก๊งเนี่ย
กฎเมืองเหรอพี่
ครับ
รอแป๊บครับ
กฎสภามีไหมบางดีเช็คให้หน่อย แล้วมีอาวุธป่ะครับเนี่ยไอชุดบาสินชื่ออะไรนะ
มีครับมีมีมีชื่อ
แล้วทำไมไม่ไปหาแก๊งเล่นจะได้งัดลงงัดร้านอ่ะ
อ่ะผมผมผมไม่ค่อยมีเวลาพี่แล้วผมไอ้นี่เลยไงช่วงนี้มัน ผมจะ ก็ไม่มีเวลาพี่อะ
เคยอยู่แก๊งไหนมาก่อนไหม
ไม่เคยเล่นแกงครับไม่เคยเล่นแกง
เข้าใจนะว่าก็อยากได้เออ gameplay อะไรที่ได้เล่นร้านเล่นอะไรแต่อยากให้ไปศึกษานิดนึงว่ามันมีร้านประชาชนอยู่ตรงไหนเนาะ ตอนนี้มันเปลี่ยนยังเต็งหรือเปล่างานร้านเล็กเปลี่ยนยังที่ผมแจ้งไปเมื่อวาน
เล็กผมไม่ไม่ไม่รู้
ไม่ได้ดูเหรอ
ครับ
เปลี่ยนยังวะเต็ง
อันอันไหนครับพี่
ที่บอกว่าเอาร้านเมืองบนออกแล้วก็เปลี่ยนร้าน ริมเล
อ๋อเรื่องเรื่องตรงนี้พี่โดบอกเดี๋ยวพี่โดคุยกับพี่ต้าขอคุยกับพี่ต้าก่อน
โอเค
ครับตอนนี้ยังเป็นแบบเดิม
ตอนนี้มันมีร้านประชาชนอยู่เราลองไปหาดูข้อมูลก่อนก็ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะ
โอเคครับโอเคขอบคุณครับ
แล้วแล้วในกฎประเทศไม่มีนะพี่แต่
กฎประเทศไม่มีกฎสภามีไหมครับ
เรื่องโดนแต่เขาโดนเบรกกิ้งไป
ไม่มีเหมือนกัน
งั้นเท่างั้นแล้วทำไมตอนโดนยิงทำไมถึงออกไปอ่ะไม่เลยไปโดน breaking เอาดิ
อ๋อ มันก็ตามตรงตอนนั้นมันก็กลัวแหละพี่
ตกใจเหรอ
ใช่
แต่แต่ก็ยังดีที่เข้ามาน่ะ ถ้าเป็นผมปกติน่าจะไอ้นี่ไปละ
อ่าไม่เป็นไรในกฎสภาก็ยังไม่ยังไม่มีปรากฏเนาะใช่ไหมบางที
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่เป็นไรก็ ตรงนี้ถือว่า มันจริงมันไม่ได้ทำเป็นกฎออกมาเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะมีคนทำนะแล้วมันก็มีเราทำจริงๆผมแต่แต่ว่าด้วยความที่มันก็ยังไม่มีกฎผมก็คงไม่ได้ปรับอะไรแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้ประชาชนไปงัดร้านของแก๊ง ซึ่งจะต้องมีแก๊งมาโวยวายอีกแน่นอนถ้าวันหนึ่งมีผู้ประสบเหตุที่เพิ่มขึ้น นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องเขียนกฎเพิ่มนิดนึงนะฮะ และตรงนี้เดี๋ยวยังไงผมไม่อยากไม่อยากเป็นเรื่องค่าปรับเลยอ่ะ อืมไปไปอยู่ในตู้สักชั่วโมงไปเดี๋ยวผมไปปล่อยนะครับประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ไอ อ่าใครไปไอลอยมานี่ไอลอย บางเขียนกฎเขียนกฎเพิ่มมางัด <coughs> ไปไปไอใครล่ะไอผมชมพู
ครับพี่
ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เขียนเพิ่มในกฎประเทศก็ได้ครับ
ไม่ไม่เอาเดี๋ยวเอาไปกดสภาหน่อยไม่อยากให้คนโดนใบ
ไม่อ๋อโอเคพี่
อ่าปรับห้าล้านบางทีถ้าเผื่อไปงัดร้าน ไปประชาชนไปงัดร้านแก๊งแก๊งไปร้านงัดร้านประชาชนอ่ะ ถ้าพบเจอปรับห้าล้านไม่ไม่ใช่กฎประเทศไม่ได้เช็คนอกไม่ได้เช็ค โอ ซี แน่นอนหมายความว่าไปแอบได้แต่อย่าให้เห็น
ว่าไง
ถ้าเห็นก็ห้าล้านไอ้ลอยคนนี้ไปใส่ตู้หน่อยหนึ่งชั่วโมงปล่อยตอนเที่ยงคืนครึ่ง เสื้อบราซิลเนี่ยเนี่ยอ่าเนี่ยเนมาเนี่ย พุ่งไปเลยไปเลย
พี่ก่อนเข้าผมขอเอาข้าวก่อนได้ไหม
อุ้มอุ้มได้เลยใช่ไหมพี่
อุ้มไปเลยอุ้มเลยอุ้มเลย
พี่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 ครับก่อนเข้าผมขอเอาข้าวก่อนได้ไหมพี่
มีป่ะมีป่ะ
ไม่ไม่มีครับพี่
ไอ้ลอยพาไปหยิบเลยพาไป
มาตามตามมาทางนี้เลยครับ
ปรับปรับห้าล้านนะ เอาแบบนี้ก็ได้เต็งไม่ต้องไปเช็คนอกไม่ต้องไปเช็คอะไรครับจะแซมแรมก็ตามสบายแต่อย่าให้จับได้ดีไหมเต็งหรือคิดว่าไม่ควรเลย ให้เช็ค log เลยไหม ปล่อยให้เป็น
เจ
gameplay หรืออยากให้เช็ค log ในมุมเต็งอ่ะ
เจเจ
ก็เอาเป็นว่าถ้าแบบจับได้จับได้ก็
เจได้ยินเปล่า
ก็โดนปรับแล้วก็
ใช่แล้วก็อาจจะโดนแก๊งโดนแก๊งนั้นถ้านักกล้ากวนตีนแล้วแก๊งนั้นอาจ
แล้วแต่แล้ว
ฮัลโหลเจ
จะไปอุ้มไปอะไรได้ด้วยไหมดีไหม
เจอยู่เปล่า
ประมาณนั้นน่าจะ
เอาไหมเต็งเอาไหมเป็น
ไอ้นี่กว่า
เจ
gameplay ในเมืองไปไหม ไปแย่งผลประโยชน์ขัดผลประโยชน์เขาเขาจะอุ้มเราก็เรื่องของเขาแล้วอะไรเงี้ยเอาไหมเต็งหรือว่าอยากให้เป็นมุมของการเช็ค
เจเจ
log ไปเลย ใส่ใบไปเลย
เอาเอาเป็นกฎประเทศดีกว่าพี่ตาเพราะว่ามันมีกฎมันมีกฎของข้อนี้ด้วยที่แก๊งห้ามมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ
อ่างั้นบางของเราไม่ต้องใส่งั้นใส่เป็นกฎประเทศไปละกัน
ใช่เพราะ ใช่ครับเพราะว่าพอ
ใบอะไรใบเหลืองใบเหลืองไหมหรือส้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมขอไปคุยกันก่อนครับว่าจะให้ทำอะไร
ได้ได้โอเคโอเคงั้นถ้าจะเปลี่ยนเอาเป็นกฎสภามาบอกที่บางยีหรือผมละกันแต่ถ้าเอาเป็นกฎประเทศก็ตามสบายเลยงั้นสภาไม่ต้องใส่กฎนี้แล้วบางยี
ได้ครับ ได้ครับ
โอเคครับแล้วผมไป
โอเคเต้งขอบคุณขอบคุณครับเกสขอบคุณครับ
ครับครับผมครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับบางครับ
ผมครับ
พี่พี่ต้าครับพี่
เจ๊งเจ๊งแล้ววันที่ยี่สิบสาม
จ๋า
firm ใช่ไหมน้อง
ใช่ครับวันที่ยี่สิบสามครับ
โอเคได้ครับยี่สิบสามนะ
ผมผมไปดิวมาให้แล้วนะ
อ่าพี่เจอกับอะไรครับ เอ็กซ์ ดี ใช่ปะ
เอ็กซ์ ดี ครับ
ได้นะครับนั้นพี่เอามันเป็น Diamond Head ไอ STAR TOWN แล้วกัน
ได้พี่เอาใครเซตไหนก็ได
ได้ได้ได้ครับได้ ได้ครับได้ครับ
้ ทุ่มครึ่งนะพี่รวมแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ครับ
ได้ ได้ครับได้ครับ